พูดถึง ก็คือ เรื่องของ การเป็นเจ้าภาพเอเปก
อืม
ของไทยนะฮะซึ่งโทนี่ก็บอกว่าคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็อยากจะอยู่ยาว
ค่ะ
เพื่อ เป็นเจ้าภาพเอเปกนะฮะคงจะ คงจะคือคือคงคิดเอาแหละว่าพลเอกประยุทธ์คงจะเห็นตัวเองได้เป็น นายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพเอเปกเพราะของเราเนี่ยเป็นมาแล้วสองครั้งนะฮะครั้งนี้ครั้งที่สาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพลเอกประยุทธ์ก็คงอยากจะเป็นมั้งอยากจะมาแข่งกับผมมั้งนะฮะแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่คุณทักษิณเขาก็บอกว่าอย่าเป็นเลยเจ้าภาพเอเปก
อืม ๆ ๆ ค่ะ
อ่าวลีนี้แหละคนก็เลยไปตีความว่าโทนี่เสนอให้ไทยเนี่ยถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพเอเปก
ค่ะ อา
นะฮะคือมันถอนตัวไม่ได้แล้วแหละเพราะต้องเข้าใจว่าการประชุมเอเปกเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ประชุมกันแค่ สองวันคือเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเอเปกมันประชุมกันทั้งปีตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้ว
ค่ะ แต่ละกระทรวง
ถูกเขาประชุมเป็นคณะไปนะฮะเอเปกการค้าเอเปกรัฐมนตรีต่างประเทศเอเปกความมั่นคงเอเปกนู่นนี่นั่น
อา ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
จนมาถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นระดับผู้นำของเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกเขามา
ค่ะ
shake hand กันแล้วก็ประกาศเขาเรียกว่ามันจะมีอะไรอ่ะปฏิญญากรุงเทพ
ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่าฉะนั้นก็คงไม่ใช่ว่ามันแค่สองวันเดือนพฤศจิกายนคือทำมาแล้วกันทั้งวันนะฮะอ่าฟังโทนี่หน่อยหนึ่งฮะ
ว่าท่านประยุทธ์อยากจะอยู่เพื่อเป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่ออะไร หรือว่าเพื่ออยากจะแข่งกับผมได้เป็นประธานเอเปกเหมือนผม อย่าไปคิดแข่ง ผมไม่เคยแข่งไม่ต้องการให้ใครมาแข่งกับผมหรืออะไรทั้งสิ้นยังไงได้ให้ผมสู้ฮกท่านก็ได้ แต่ว่าอย่าเป็นเลย เพราะว่าเป็นแล้วเนี่ยวันนี้ความไม่พร้อมของประเทศไทย สูงมากกับภาวะ การประชุมเอเปกคราวหน้าซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศของกลุ่มสมาชิก
แต่คือพอพอบอกว่าอย่าเป็นเลย
ค่ะ
คนก็ไปพาดหัวข่าวว่าโทนี่แนะให้ไทยถอนตัว
ค่ะ
ตอนหลังมาเจ้าตัวก็มาทวิตขอแก้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ออกมาขอโทษนะคะ บอกว่าขออภัยที่พูด คลับเฮาส์ เมื่อคืน ทำให้สื่อบางท่านหรือบางสำนักเข้าใจว่าเสนอให้รัฐบาลถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพเอเปก จริงๆเนี่ยผมหมายถึงรัฐบาลนี้ไม่ได้มีความพร้อมที่จะทำหน้าที่ประธานเอเปก ซึ่งครั้งนี้จะมีความซับซ้อนยากกว่าทุกคราวค่ะ แล้วก็โค้ดคำพูดว่าไม่ต้องกังวลที่นายกจะอยู่เป็นประธาน ถ้าหากจะต้องมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ก็น่าจะได้ทีมที่เป็นเจ้าภาพได้ดีกว่านี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากกว่า อันนี้คือความหมายค่ะอ่า
แม่ผมผมอยากจะเถียงโทนี่นะ
ค่ะ
ที่บอกว่าประเทศไทยไม่พร้อมเนี่ยนะฮะ
อ่า
คือพร้อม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 โทนี่ไม่รู้ว่ากระบวนการเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะผู้ผมอยากเถียงแทนแต่ว่ามีคนมาเถียงให้แล้ว
อ่า
นะฮะก็คือพี่โบ้ นะฮะแรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกนะฮะซึ่งรอเวลาให้นายกเนี่ยฮะจดปากกาเซ็นตั้งกลับมาเป็นผู้ช่วยอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ที่จริงพี่โบก็พูดถึงหลายประเด็นนะคะ ช่วงหนึ่งบอกว่าต้องทำความเข้าใจด้วยนะนายโทนี่เนี่ย เพราะว่าการบริหารประเทศในสมัยนายโทนี่กับนายกประยุทธ์เนี่ยมันต่างกันมาก เพราะว่านายกประยุทธ์บริหารงานภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็สงครามด้วย ทั่วโลกเขาก็มีปัญหานี้เหมือนกัน ส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจภาพรวม ประเทศมหาอำนาจบางประเทศก็เจอวิกฤตหนักกว่าไทยหลายเท่าตัวค่ะ แต่ตอนนี้นายกประยุทธ์ก็ทำงานบริหารเนี่ยก็เต็มที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ประเด็นพูดถึงว่าการเป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ยพี่แรมโบ้บอกว่านายทักษิณถามว่าจะอยู่เป็นเจ้าภาพเอเปกเพื่ออะไร เพราะไม่มีความพร้อมมีภาวะแทรกซ้อน ก็เลยอยากบอกว่าเป็นมุมมองของคนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอย่างนายทักษิณที่จะมองยืนยันไทยเนี่ยมีความพร้อมจะจัดประชุมเอเปกและคนทั้งประเทศเฝ้ารอคอยที่จะมีการจัดประชุมนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะคะ
อืมนะฮะพี่โบบอกว่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนอย่างนายทักษิณไม่หวังดีต่อประเทศไทย
อ
เอาแต่ตัวเองเป็นหลักในสมัยที่นายทักษิณเป็นนายกก็เคยจัดประชุมเอเปกแต่เหตุใดถึงไม่เข้าใจการประชุมตนเองก็ขอแนะนำให้นายทักษิณปล่อยวางบ้างอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานในต่างประเทศนะฮะไม่ต้องออกมาพูดอะไรจะดีกว่าเพราะทำให้ประเทศเสียหายอย่าดิ้นรนมากเลยหากอยากกลับประเทศขอให้มารับโทษเท่านั้นเรื่องแบบนี้แก้ปัญหาด้วยคำพูดที่พ่นน้ำลายออกมาทำลายคนอื่นรายวันไม่ได้ผลหรอกเพราะคนไทยฉลาดรู้ทันคนที่ชอบเล่นลิ้นและเกลียดผู้นำขี้โกงที่สุด
ืม อ่ะค่ะค่ะ
นะฮะเป็นไงฮะ
พักกันก่อนไหมคะเดือดเหลือเกินค่ะ
อ่าพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมข่าวช่วงสุดท้ายฮะ
เนชั่นกรองข่าวค่ะ
เราเอาเพลง นะฮะมาเปิดให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟน
ค่ะ